ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ เด็กชายกระชัดทพิสิทธิ์การรักษาครับผม ครับ
รุ่น ระยะทาง ห้า กิโลเมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ลำดับที่สองครับ เด็กชายแทนทันหัวดอนครับผม ยิ้มหน่อยเร็วนักกีฬายิ้มหน่อยครับ ครับลำดับที่สามนะครับ คุณพุทธ ลำดับที่สี่เด็กชาย ห้าเด็กชายกิติพักษ์หลาบมาลา ครับผม ครับขอขอบพระคุณครับ อ่า ครับต่อไปนะครับเป็นรางวัล